ได้แต่คิดถึงครั้งที่ยังคุ้นเคยกันที่เธอกับฉันหวานซึ่งเป็นพิเศษ ก่อนจะเกินทนคนนิสัยเกเรที่มันหักเหทุกทุกเรื่องที่แล้วมา
ครับก็ ตอนแรกนะฮะตอนที่รู้ว่าตัวเองติดสิบสองคนเนี่ยก็ คิดคิดไว้เหมือนกันนะครับว่าจะ เพลงของตัวเองจะเป็นแนวไหนอะไรเงี้ยครับก็วีคแรกก็ยังคิดแบบว่าน่าจะเป็นเพลงแนวร็อกไม่ก็ soft rock อะไรเงี้ยที่ชอบนะครับ ที่ชอบก็อยากเป็นเพลงแนวนั้นอะไรเงี้ยแต่พอมาอยู่มาเรื่อยๆอยู่มาเรื่อยๆในบ้านก็เริ่มคิด แล้วพอมาถึงวีคที่ต้องแบบได้เต้นอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกแบบชอบชอบเต้นขึ้นมาก็เลยแบบเฮ้ย ถ้าเรามีเพลงแบบแนวแดนซ์หน่อยอะไรเงี้ยซึ่งอ่ามันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับเพราะว่า ก็อยากจะมีเพลงเป็นของตัวเองที่แบบมีเพลงแนวเต้นด้วยอยากเต้นด้วยอะไรเงี้ย
ได้แต่คิดถึงครั้งที่ยังคุ้นเคยกันที่เธอกับฉันหวานซึ่งเป็นพิเศษ ก่อนจะเกินทนคนนิสัยเกเร
ก็เลย พอออกจากบ้านปุ๊บก็ได้มาคุยเพลงกับพี่โอมนะครับว่าแนวเพลงกับพี่โอมว่าจะ ทำออกมาเป็นยังไงแล้วก็ สไตล์แบบเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยครับ
Track เนี้ย track เนี้ยผม ซิงเกิลแรกเลยผม ออกไปแล้วมั่นใจเต็มร้อยมั่นใจเต็มร้อย
มันจะเต็มร้อยแล้วครับ
เพลงช้าใช่ไหมก็ถือไมค์ร้องเพลงพี่แมวอย่างเงี้ย แต่แต่ถามพี่นะ ไม่เกี่ยวกับฮิตไม่ฮิตไม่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 ต้องไปสนเลย
ครับ
อ่า เพลงอัลบั้มเนี้ยเพลงรูปแบบไหนก็ตามเนี่ยน่าจะมีโอกาสฮิตได้หมด คือคือแต่ไม่ต้องกังวลว่าเพลงช้าไม่เพลงเร็วจะคิดไม่ออกตอนนี้ เดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวพี่กับพี่นี่จัดการเอง
อยากเพลงเร็วครับ <laughs> ตอนแรกมี สองแบบสองแบบในใจ ก็คือแบบแรกก็แบบเป็นเพลง ที่คิดไว้ตั้งแต่ตั้งแต่แรกนะฮะก็คือ soft rock นั่นเองแต่ว่า ความคิด ที่สองก็คือเป็นเพลงแนวมีเต้นด้วยอะไรเงี้ย ก็เลยตัดสินใจเหมือนกันครับว่าจะเอาเพลงแนวไหนเพลงเร็วหรือเพลงช้าดีอะไรเงี้ยก็เลยแบบ โอเควะอยากเต้นอยากลองอะไรใหม่ๆอะไรเงี้ยครับ
คือเนื่องจากว่าเต๋าเนี่ยเขาเขาเป็นคนที่ ที่มีความโดดเด่น ในเรื่องการในเรื่องการ entertain นะต้องเรียกอย่างนี้ในเรื่องการเวลาอยู่บนเวทีแล้วก็จะก็จะเป็นที่ถูกอกถูกใจคนดูอะไรเงี้ยนะ แต่เราก็ไม่ไม่ได้ไปกะเกณฑ์ว่าเขาจะต้องเป็นแบบนั้นอย่างเดียวก็ให้เจ้าตัวเขาเลือกเอง ใช่ไหมครับก็นั่งคุยกันเต๋าเขาก็อยากจะออกมาเป็นเพลงที่ที่เขาได้โชว์การเต้นเขาได้ move อะไรพวกนี้นะครับ ก็เลย เป็นเรื่องที่ ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วในในใจทางทีมงานก็คิดอย่างนั้นอยู่แล้วแหละ ใช่ไหมพอเต๋าเขาเลือกเพลงเป็นแนวเต้นๆหน่อยอย่างเงี้ยแต่ก็แต่ก็ไม่ใช่ว่าโอ้โหเต้นเงินปูตบตะไม่ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับก็คือก็คือเป็นเพลงที่ต้อง ทำให้ตัวเขามี มีความน่าสนใจมีความน่าฟังอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
พอหลังจากน้ำท่วมมาก็ได้ มีโอกาส ได้คุยกับทาง พี่โอ๊ตเต๋าเพลงเต๋าใกล้จะเสร็จแล้วนะจะฟังดนตรีก่อนไหมอะไรเงี้ยโอ้ยพี่พี่อยากฟังมากเลยคนอื่นเขาได้กันหมดแล้วอะไรเงี้ยครับตอนนั้นก็คือแบบคนอื่นก็เริ่มเข้าห้องอัดอะไรเงี้ย แล้วก็แบบได้กันมาเรื่อยแล้วสมมติเราประมาณ เราคิดว่าเต๋าเป็นคนสุดท้ายเลยว่า <laughs> ที่ได้เพลงอะไรเงี้ย ก็พอพี่โอ๊ตบอกว่าได้ได้ทำดนตรีเสร็จแล้วนะแบบพี่โอ๊ตก็ส่งมาปั๊บ เลยดีใจมากเขาเปิดฟังตอนนั้นเลยก็แบบเป็นแนวแบบมี กลิ่นกลิ่นลาตินแบบสเปนหน่อยๆอะไรเงี้ยแล้วแบบโยกโยกโยกจังหวะโยกอะไรเนี่ยฮะก็ รู้สึกแบบเฮ้ยโดนโดนโดนชอบชอบอะไรเงี้ยครับ สำหรับเพลงเต๋านะครับผมก็ เมโลดี้เนี่ยได้มาสักพักหนึ่งแล้วประมาณสักสองอาทิตย์ได้นะครับเมโลดี้เพลงนะฮะ แต่ว่าเนื้อเพลงเนี่ยแล้วก็ที่ทำดนตรีมาใหม่เนี่ยก็คือเพิ่งได้มาเมื่อคืนนี้ครับผมประมาณ อ่าสามสี่ทุ่มอะไรเงี้ยฮะก็ ตอนนั้นยังทำงานอยู่ทำงานอยู่ด้วยนะฮะทำงานอยู่แล้วก็ พี่โอ๊ตก็โทรบอกว่าเต๋า ส่ง demo เพลงไปให้แล้วนะแล้วก็มีเนื้อร้อง แล้วก็ไกด์ไปด้วยแล้วอะไรเงี้ยครับตอนนั้นน่ะเต๋ากำลังอ่าอยู่ในงานอยู่ครับทำงานอยู่แล้วแบบพอเสร็จงานปุ๊บเนี่ยก็เลยรีบกลับบ้านเลยยังไม่นอนไม่อาบน้ำไม่ทำอะไรเลยเปิดฟังเพลงก่อนเลยอะไรเงี้ยครับขึ้นในเมลแล้วก็ได้ฟังเนื้อเพลงก็แบบอืมอืมอืมเป็นแนวแบบมีคนร้องไกด์มาให้อะไรเงี้ยครับแล้ว เราก็ อ่าฝึกจำเมโลดี้จำเนื้ออะไรเงี้ยฮะแล้วก็ อาจจะ เปลี่ยนสไตล์การร้องจาก อ่าของพี่ที่เขาไกด์มาให้อะไรเงี้ยครับก็เป็นแบบของตัวเองอะไรเงี้ยฮะอารมณ์เรื่องอารมณ์แล้วก็เรื่องการใช้น้ำเสียงอะไรเงี้ยครับส่วน ad-lib นี่เดี๋ยวตอนนี้มันเป็นเพลงแดนซ์นะครับก็เลย ก็เลยยังยังไม่แน่ใจว่าใส่ไปจะดีไหมอะไรเงี้ยเพราะมันเป็นเพลงแบบแนวสนุกสนุกอะไรเงี้ยฮะก็จะแบบเป็นแบบ โจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะไปเลยหรือเปล่าหรือว่าเป็นมีนิดหน่อยอะไรแถมแถมอะไรเงี้ยครับผมก็เดี๋ยวปรึกษากับครูเต๋าอีกทีนึงครับว่าจะทำยังไงอะไรกันยังไงในวันนี้นะฮะ พูดถึง ในการทำงานครั้งนี้นะฮะที่ได้มาร่วมงานกับปรมาจารย์ชั้นเทพชั้นโคตรเทพชั้นยอดเทพเลยนะฮะ อย่างเช่นพี่โอมาทำดนตรีให้นะครับควบคุมดนตรีให้แล้วก็ พี่ดี้ก็มา ช่วยดูเนื้อเพลงให้นะครับซึ่งแบบ สองสองปรมาจารย์นี้นะฮะ ก็คือแบบถ้าได้ร่วมงานกันนี่คือแบบต้องแบบออกมาแบบ แบบสุดๆละเอียดอ่อนสุดๆแล้วก็ ต้องแบบ โดนแน่ๆโดนใจทุกคนแน่ๆครับแล้วเรารู้สึกเราก็รู้สึกแบบเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะฮะที่แบบทำงานร่วมกับพี่ๆมืออาชีพหลายๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็น พี่ๆทีมงานด้านเพลง ที่แต่งเพลงแล้วก็ต้องในห้องอัดนะฮะแล้วก็ในงานต่างๆนะครับผมก็รู้สึกแบบยังเกรงๆอยู่นะฮะในช่วงแรกๆนะครับก็ยังแบบทำตัวปรับตัวยังไม่ค่อยได้นะครับผมก็แต่ก็จะพยายามให้ดีขึ้นแล้วก็ พยายามพัฒนาตัวเองให้ทัน ให้ทันในปรับตัวเขาเรียกว่าปรับตัวปรับตัวให้เข้ากับพวกพี่ๆเขาแล้วก็ ตั้งใจทำงานนะครับ ชื่อเพลงมัน เพราะเธอคนเดียวใช่ไหมชื่อเพลงคือเพราะเธอคนเดียวเนื้อหาก็จะเป็นแบบประมาณว่าแบบ เนี่ยฉันกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยนะเพราะฉันต้องรอรักเธอคนเดียวอะไรเงี้ย ฉันไม่อยากให้เธอไปหาคนอื่นอะไรเงี้ยครับก็คือแบบ รักเธอคนเดียวเลยอะไรเงี้ยฮะก็รู้สึกเนื้อหาแบบโอเคเนื้อหาแบบเพราะแล้วก็ น่าจะคนน่าจะชอบนะครับแล้วก็ เป็นเพลงแนวเต้นด้วยนะฮะก็เดี๋ยวรอท่าเต้นด้วย <laughs> วันนี้ก็มาอัดมาอัดเพลงนะครับวันแรกนะฮะที่ได้มานะครับตอนนี้ประมาณ ดึกแล้วแหละนะฮะเสร็จงานก็รีบมาเลยนะครับ ตอนนี้ประมาณสองทุ่ม สองทุ่มสิบแล้วครับคิดว่าน่าจะใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันครับเพราะว่า เพิ่งได้เนื้อมา <laughs> ใกล้เข้าห้องอัดแล้วครับ
แล้วครับโจโฉเฉียววี่
ตอนนี้ดูบอลอยู่นะฮะแมนยูชนะไปแล้ว มีกำลังใจนะครับ
วางข้ามเพนซาลิ่งพักบอลมา
สองศูนย์
แฮนด์บอล
นี่ลิเวอร์พูลเตะอยู่ครับทีมใครวะทีมไอเจมส์ลิเวอร์พูล
เหมือนผู้ช่วยจะยกก็เป็นล้ำหน้าก่อนด้วยครับจังหวะย้ำไปทางขวาของที่พี่เต๋า
แต่เชลซีเมื่อวานของกระชานี่ เรียบร้อยไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็สามทุ่มครึ่งแล้วนะครับ
หน่อยออกซ้ายโดน
คนอื่นๆเขาเข้ามากันหมดแล้วผมเพิ่งได้เข้ามานะครับคนสุดท้ายเลย ถือว่าเป็น คนที่มาอัดปิด AF8 นั่นเองนะครับ <laughs> สุดท้ายอีกแล้ว <laughs> ฟินาเล่นะสุดท้าย ชื่อเพลงนะครับเพราะเธอคนเดียวนะครับผมก็เป็น แนวแบบ ออดอ้อนอะไรเงี้ยครับ จีบสาวหน่อยๆอะไรเงี้ยครับก็จะรอดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเวลาอัดเสร็จออกมาแล้ว